ได้เลยอย่างเล่นเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เกมแดงเดือด ที่กำลังจะเตะขึ้นในวันอาทิตย์นี้ Manchester United พบกับลิเวอร์พูลครับ มาดูเกมการแข่งขันกัน จัดชุดให้เรียบร้อยไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้
คลิปเลย คลิปเลย
ปรับแผน
ผู้ชายก็ต้องได้ดูละ ไปบ้าน
โอเคครับไป
ไปบ้านกับงดเล่นเลย
เอริกเทนฮาก
งดเล่น iPad นะ ไปเล่น
มานะ ปรับไปครองบอลครับ เปลี่ยนแผนเป็น 4-1-4-1 เจ็บผู้เล่นตัวจริงมีลุคชอ ตามนะผู้รักษาประตูเป็นเดเกอาแบ็กซ้ายเป็นลุคชอ เซนเตอร์เป็นวารานกับลิซันโดมาร์ติเนสแบ็กขวาเป็นดาโล ตัวรับเป็นคาซิมิโร่ กลางวันนี้เป็นสปิเซอร์กับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ โดยมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นแอคมิดฟิลด์
มันหนังดูอย่างเดียวหรือว่ามันเล่นโต้ย ถ้ามันนั่งดูอย่างเดียวมันบาบาบาละ
ก็ ขวาซาน ซ้าย
สายตาออกจากหน้าจอเลย
ซานโช
อันนั้นอุ้มซิด ใจนี่มันใจจังเลย เวลาเบื่อมันก็แวบละอ่อนมันจะเบื่อ
ขอปรับอีกนิดนึงนะครับ
พอ iPad มันจะเบื่อ
ซานโช แอนโทนีหน้าเป้าเป็นแรชฟอร์ดครับ มาชมเกมการแข่งขันกันได้ เลย
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game.
บอล เคลียร์ที่แรชฟอร์ด
Temperatures are kind as well.
ครับ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of
ที่คาเซมิโร่
วางยาวๆ โดยคาเซมิโร่
anticipation here.
จอร์แดนซานโช
จอร์ดซานโชจ่ายพลาดครับเสร็จจอร์
This is the hot topic going around in this neck of the woods.
แดนเฮนเดอร์สัน เทนอเล็กซานเดอร์ โจเอลมาติป
It surely must be.
ฟานไดมาที่แอนดรูโรเบอร์สันเข้ากลางที่นาบิเกตะ
Is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
อลิสัน
One of the most impressive arenas in this part of the world.
เวอร์จิล ฟานไดออก ยาวๆมาที่ ติโกโจตาเข้ากลางที่เก
Well, they call this a friendly, but the crowd clearly doesn't think so.
ตะ เกตะ พลาดครับ ราฟาเอล วา รานดักได้
Might have the
ตอนนี้สวน
win. I'm sitting here, Peter, thinking, is it possible for these two to meet under
บูโน่ฟา มาร์ติเนส
friendly circumstances?
ราฟาเอล วาราน
This exhibition match is likely to
แรดฟอร์ด ซ้าย
exhibit the same old rivalry.
ไปที่จอร์แดนซานโช
To me, it also has the same feel to it.
จับ บอลพลาด บอลออก ข้างครับเป็นบอล
And I'm pretty sure we can look forward to what will be a combative,
ทุ่มของลิเวอร์พูล เทนเดอร์สันเดอร์ เข้า
high-intensity affair. We can't really say
เฮนเดอร์สัน มิลเนอร์ มีมิลเนอร์อยู่ตรงกลางครับวันนี้
anything negative about this. And if it is full on,
โรเบอร์สัน
then I'll be happy to watch that.
ฟานได มิลเนอร์ซ้าย ยาวๆครับ
Well, if he did just miss it, they are up and running already.
โจต้าได้ไหม อ้าว ดาโลพลาด บอลเปิดจังหวะนี้กัก โปได้มง
Gets his head to it!
เซฟสบายๆครับ บอลเบาครับ
Well, he should have done better, and he knows it.
ดาวิดเดเกียออกมา บูโน่อ่ะยาวไปโดนอีกแล้ว เสียบอลง่ายครับแมนยู ไปชนฟานได้ไม่ได้ มิลเนอร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน โจตาโรเบอร์สันครับ โรเบอร์สัน ดาโลบังได้ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของลิเวอร์พูล มาดูกันว่า โรเบอร์สัน จะครอสได้สวยขนาดไหน เป็นโรเบอร์สันไหมครับ เป็นแอนดรูโรเบอร์สัน จังหวะนี้เล่นสั้นที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ลูกชอ
Manchester United can start a counter here.
สาไปแรดฟอร์ดจับได้ สวนกลับไหม สวนกลับไหม
Now it's Sabitzer.
สปิเซอร์
Diogo Dalot
ดาโลอยู่ซ้าย ตอนนี้ซานโช
fiddles it through.
ทักทายครั้ง แรกด้วยสปิเซอร์ได้มง
Now here's the Bust loose.
เซฟด้วยอลิสัน เบเกอร์ครับ
Matip knocks it away.
ชอปล่อยออกเอาเป็นทุ่ม ชอทุ่มมาจอร์ดอนซานโช เข้ากลางที่บูโน่ สปิเซอร์
Picked out brilliantly.
พีคแรดฟอร์ดไอ้ปั๊มเซฟด้วยอลิสันเบเกอร์อีกครั้ง
Milner.
ครับ สายมาที่เดโกโจตา
There's his chance to lead the counter.
ดาโลเจอโจตาครับวันนี้
To Henderson.
เฮนเดอร์สัน เจติป
Alexander-Arnold
เซนอาโน
sends it forward.
มาติเนส ดักได้
Niceties are not part of this approach.
ออกมาที่มาคัดแรดฟอร์ด
This is actually quite aggressive. Did well to step in there.
อ่ะยังได้อยู่ที่จอร์แดนซาน โช
That was more than necessary.
ซานโช กลับเข้ามากลางคาซิมิโร่ คาเซ
Casemiro.
ซานโชเปิดติด ซานโชอีกทีได้ครับบูโน่เสียอีกแล้ว
And now the breakaway.
ราฟาเอลวาราน
He's shifting through the gears here.
อู้ยาวสวยครับ
Through. Oh, good ball, and this looks promising.
ดาโลพลาดกักโบได้โขก หลุด
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
เสา สองไปนิดเดียวครับ กักโปนี่อันตรายนะ
They're just lacking a cutting edge, Peter.
ครับ
And while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
มีโอกาส 2 รอบแล้ว 2 ครั้ง 2 ครา เฉียดเสาออกไปนิดเดียว บอลเปิดข้างในด้วยกัน เดเกียมาที่วาราน วารานมาดาโล
Diogo Dalot.
ดาโลมาแอนโทนี แอนโทนี สปิเซอร์ สปิเซอร์เล่นเด่นครับวันนี้
Now it's Rashford.
ออกซ้ายซานโชซานโชก็ถือว่าได้บอลบ่อยบ่อยบ่อยแรดฟอร์
Sancho. Ball into space. That's a fabulous ball.
ด ได้ที่แรดฟอร์ด
There will be 1 minute added time.
แรดฟอร์ดเข้ากลางลูกชอได้กดเน้นๆนาริสันเซฟอีกแล้ว
Oh, that was no routine save.
Well, you get a sense, Peter, that he could almost get to anything today.
I don't know นี่เหรอ
And it's half-time here. So both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
What have we learned from the first 45 minutes?
Manchester United have been playing relatively well from what I've
มาหูนะ
witnessed. Good movement and the ball retention has been quite strong, and it's led to a few chances. It's just that cutting edge that's lacking at the moment, and it's fixable.
แอนโทนีซาบิเซอร์
Manchester United head to the dressing room, not
ซาบิเซอร์ม้วน แรชฟอร์ดบอล สวยๆดาโลบรูโน่
yet having broken through. Tight, cagey game.
แรชฟอร์ดออกซ้าย
Indeed, any
ซ้ายมาคาซิมิโร่
forward than they were when they started out.
จานโซเข้าในที่
So we're just settling back into this second half.
โดน ดักโดยโรเบอร์สันครับยืนตำแหน่งดี
0-0 then.
จังหวะนี้อ้าว ดาโลพลาด
We're back underway.
ดาโลพลาดวารานพลาดกักโป
He's got away.
โจตา ติดครับ
I think that's a corner. Yes, it is.
แอนโทนี
He just whacks it away.
ซานโช แรดฟอร์ดแรด ฟอร์ดออก
And now they can spring out of defence.
ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายพลาดครับเข้าในพลาดสปิเซอร์ได้ จอร์ดอนซานโช
Sancho.
จอร์ดอนสปิเซอร์ สั้นๆ บอลสั้นๆจังหวะแบบนี้แมนยูทำได้ดี
To Bruno Fernandes.
มาแรดฟ อร์ด
Now it's Rashford.
ม้วนบรูโน่อีกครั้งหนึ่งฝ่าเข้าไป
Bruno Fernandes.
นาบิเกตา
And they can counter here.
โมซาลา ยาวๆมาที่โจตา
To the left.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
โจตาดา โลนี่ มีปัญหาบ่อยเหลือ เกิน ครอสสวยๆมาร์ติเนสคุกได้
is filled.
Keita! Oh, just lacked a decent finish.
เป็นบอลออกหลังครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
เปิด เดเคีย
Well, I think he'll undoubtedly add more
ซานโช คาซิมิโร่
movement and fluidity in the final third with
ลุคชอ
his passing range.
สปิเซอร์
Sabitzer. Played out to the right.
มาดีครับแอนโทนีข้ามฝั่งมาดีแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
It's Rashford.
พลาด จอร์แดนพลาดบ่อยเหลือเกิน
Oh, delicate chip through.
โจตาดาโลโจตาดวลกับดาโลกากปูได้
Jota providing an outlet on that flank. Hits one!
หลุด ออก
Oh, should really have made more of that.
ข้าม คานครับ
Yeah, it's very well timed. The delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against.
So there's going to be another change here.
โจตาถูกเปลี่ยนตัวครับส่งลุยดิอาสลงมา
Shaw.
ลุคโช ซ้ายช้าๆซานโช
Bruno Fernandes.
แรดฟอร์ด
Now it's Rashford.
สปิเซอร์ปาดได้ เอาครับจังหวะนี้แอนโทนีพลิกมาซ้ายเข้า
Antony.
ซ้าย
He's gone for goal!
ปั่น แต่เบาไปหน่อยครับ
Good stop. That wasn't easy.
Antony really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
ซ้ายที่ลุคชอ คาเซมิโร่
Sabitzer.
สบิสได้กดก็เบาไปครับ
Sabitzer! Good try. The outcome could so easily have been different.
หนักไม่ได้ดา โลดักได้มาต่อ ครับแมนยู
Well, that's confidence for you. Distance doesn't even bother him.
สปิเซอร์ สปิเซอร์ไม่ผ่านยังไม่ผ่านยังได้อยู่วา รานสปิเซอร์พลิกคลิกพลิกพลิก
Rafael Varane. Sabitzer puts his foot on the gas.
ได้ จ่ายช้าครับ
Robertson gets good distance on it.
จ่ายช้า เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกม ลูกเปิดนี้ต้องเน้นครับบูโน่เน้นเน้นสปิเซอร์ได้ ไม่ได
And he's managed to get rid.
้ ดาโลเจอลุยดิอาร์
Well, both sides
ตอนไม่ทันครับ
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
จอร์แดนเฮนเดอ ร์สันจอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นได้เด่นนะครับ โมซาลา มาขวาที่เตียโก้
Out to the right.
Oh, that was expansive and
ช็อตสุดท้ายหรือเปล่าเตีย โก้ได้เปิดโมซาลาได้ โขกเดกอา
Climbs up big!
super save ครับ
Oh, what a wonderful stop!
Mohamed Salah simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
บอล เปิดมุมอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ยาวๆมาเตียโก้เจต้า
Cleared away.
เจโจต้าว่า ขอโทษขออภัย
The ball is loose and the chase is on.
ครับ เจโก้อัคคันทระลุยดิอาสแอนโทนีจบเกม
And that is it. The referee has seen enough.
เสมอกันไป ที่ 0-0ครับ
And stalemate. One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
จบเกม แมนยูยิง5 ลิเวอร์พูลยิง5 ครับ
Little cutting edge at either end,
ครองบอล สูสีกัน 55-45 on target แมนยู
and it finishes 0-0. Thoughts on what we've just seen?
เหนือกว่าครับแต่ว่าทำอะไรอลิ
Yeah, I think the first thing to say is that the draw was about the right result.
สันเบเกอร์ไม่ได้ เอาครับจบเกมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกัน อีก ครั้งในนัดต่อไป สวัสดีครับ